สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ดา ชฎาพร อดีตนางเอกดัง ฟาดปมแจ้งจับดารา Call Out ผ่านข้อคิด เปิดใจกว้าง ดา ชฎาพร อดีตนางเอกดัง ฟาดปมแจ้งจับดารา Call Out ผ่านข้อคิดหูสองข้าง ตาสองดวง แนะเปิดใจกว้าง เก็บปากไว้พูดสิ่งที่ควรพูด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยกับกรณีที่นายสนธิยาสวัสดี ที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ยื่นหนังสือถึงพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตา ผู้บัญชาการนครบาล เพื่อให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบ กรณีการ call out ของดาราเกี่ยวกับสถานการณ์โรคโควิดในปัจจุบัน สำหรับดา ชฎาพร รัตนากร อดีตนางเอกชื่อดัง จนต้องออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่มีข้อความเขียนเอาไว้ว่า ดาราห้าม call out ยืนมาตรงนี้ได้เพราะประชาชน แล้วแค่จะยืนเคียงข้างเขายามนี้บ้างจะเป็นอะไรไป แฮชแท็ก เปิดใจกว้างๆหน่อยค่ะ พร้อมแคปชั่นข้อคิดว่า มนุษย์ที่เกิดมาเขามีหูมาสองข้างเพื่อรับฟัง ทั้งข้อดีข้อเสีย ทั้งคำติและชม ตาสองดวงที่ได้มาก็ได้เห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าว่าเป็นยังไง มีหนึ่งสมองไว้ประมวลความคิดพิจารณา ผลของงาน และมีปากไว้พูดในสิ่งที่ควรพูด แฮชแท็ก กราบเรียน Who are you คะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ